กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Gods Mausoleum Martial Might เกมมือถือ Action RPG มาใหม่จากทางค่าย x7game เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันพรีเมียมเกมนะครับผมมีคูปองส่วนลดแพ็คเติมเงินแจกโค้ดไอเทมฟรีนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ ดาวน์โหลดตัวเกมผ่านลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยครับ พอเรากดเข้ามาที่ลิงก์ดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าตัวเกมแบบนี้นะครับผมก็จะแจก 9 คูปอง แล้วก็ gift code ของผมทั้งหมด 5 gift code นะครับ แล้วก็จะเป็นเกมเวอร์ชันพรีเมียมเกมนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดตัวเกมทำการติดตั้งได้เลยครับผม ติดตั้งเสร็จกดเข้าเกมได้เลยนะครับ เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้ง iOS และ Android
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆ จอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลาย ๆ เกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด พอเรามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆ ภายในตัวเกมและวิธีการเล่นเกมของเกมนี้นะครับผม อันดับแรกครับผมก็จะเป็นระบบผจญภัยนะครับให้ทุกคนกดมาที่รูปธงขวามือตรงนี้ครับผม กดเข้ามาเลยนะครับ เกมนี้เราจะเล่นผ่าน chapter ต่างๆ แล้วก็ stage ต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ stage ที่1-5นะครับทุกคน กดติ๊กเข้าไปได้เลยครับ ก็จะเป็นด่านนะครับผม1-5นะครับถ้าเราทำคะแนนดีนะครับ ระดับ SSS ก็จะได้รับพวก drop item พวกนี้นะครับผม ถ้าเราจะเล่นต่อหนึ่งครั้งก็จะใช้ 5 ลูกไฟนะครับผมในการท้าทาย กดท้าทายไปครับผม มาแล้วครับผมเกมนี้นะครับก็จะมีระบบต่อสู้นะครับผมเราสามารถบังคับได้ตัวเองด้วยเนาะแล้วก็จะมีพวก skill ต่างๆนะครับผมให้เรากดใช้แล้วก็มีพวก HP ก็พวก mana เนาะแล้วก็จะมีระบบ auto นะครับผมเห็นไหมครับซ้ายมือเป็นรูปจอคอมนะครับทุกคนเราสามารถกด auto ได้เลยนะครับจะขึ้นจอเหลืองแบบนี้ครับผมแปลว่าระบบ auto ทำงานแล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปกดนะครับผมในการต่อสู้เองเนาะระบบเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบ gameplay นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งครับผมที่น่าสนใจนะครับผมเกม Action RPG นะครับเป็นเกมเวอร์ชันพรีเมียมเกมด้วยนะครับผมแจกโค้ดแจกคูปองส่วนลดแพ็คเติมเงินนะครับผมถ้าใครสนใจก็โหลดเล่นได้เลยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผมวันนี้ผมเล่นผ่าน Emulator นะ นะครับเอฟเฟกต์สวยมากนะจนคอม lag เลยนะครับผมมีการต่อสู้กับบอสด้วยนะทุกคนเห็นไหม ก็จะมีหลอดเลือดของบอสขึ้นมานะครับโอเคพอเราชนะก็อย่าลืมกดมารับของรางวัลจากตรงนี้ด้วยเนาะเป็นกล่องพวกนี้นะครับผมกล่องหีบสมบัติเนาะในส่วนนี้นะครับผมถ้าเราทำ quest หรือว่ารวบรวมนะครับผมตาม quest ที่มันให้ทำเนาะเราสามารถกดรับ item ได้เลยเนาะ ถ้าใครทำระดับดีนะผมเป็นระดับ SSS นะครับผม ระบบ quest หลักนะครับผมให้เรากดทำ quest หลักตรงนี้เลยนะครับ กดติ๊กเข้าไปเลยนะแล้วมันก็จะพาเราไปทำ quest หลักนะครับ ก็กดติ๊กไปเลยเนาะมันก็จะพาเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน กดไปเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น quest ท้าทายด่านต่างๆนะครับก็กดท้าทายตามที่ระบบมันบอกได้เลยนะครับในส่วนระบบของตัวละครนะครับผมตัวละครเกมนี้มันจะแจกของสีส้มนะทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะเห็นไหมซ้ายมือตรงนี้เนาะ เราสามารถตีบวก ของได้นะทุกคนกดตรงนี้นะ นี่ครับผม ก็เราสามารถตีบวกให้มันตีบวกอัตโนมัติได้ถึงบวก7นะทุกคนกดได้เลยนะ อันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับกดให้มันตีบวก7อัตโนมัติได้เลยนะครับเราไม่ต้องเสียเวลานะครับผมในการไปกดเองนะ แนะนำให้ทำของบวก7ไว้เลยนะครับเราสามารถเวลสบายนะครับทุกคน นี่ครับผมเห็นไหมบวก7หมดเลยนะของสีส้มที่ระบบเกมมันแจกเนาะ แล้วก็จะมีพวกระบบ skill ของตัวละครนะครับผมทุกคนตรงนี้เลยเห็นไหม skill ก็จะปลดล็อกตามเลเวลต่างๆของตัวละครของเราเนาะ เราสามารถอัพเลเวล skill ได้นะครับผมเห็นไหมจะใช้ point ตรงนี้ในการอัพนะทุกคน กดอัพได้เลยนะจะอัพทีละ skill ก็ได้นะเราสามารถดู skill แบบ preview ได้นะทุกคนเห็นไหมมันจะขึ้นจอแบบนี้ให้อยู่เนาะเราสามารถกดอัพ skill ได้จากตรงนี้เลยกดอัพไปนะครับหรือว่าเราจะกดอัพอัตโนมัติตรงนี้ได้นะครับผมแนะนำให้กดอัพเลเวล skill แบบอัตโนมัติดีกว่านะครับผมระบบเกมนี้มันช่วยในการอัพ skill ได้ดีมากนะครับทุกคน skill ก็จะปลดล็อกตามเลเวลของตัวละครของเราเนาะถ้าใครจะใช้ skill ไหนก็สามารถกดอัพใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถจัดเรียง skill ได้ด้วยนะครับ ระบบกิลนะครับผมเกมนี้ก็มีระบบกิลนะอันนี้ผมแนะนำให้ ใครที่เล่นมาแล้วนะครับผมแนะนำให้เข้ากิลแบบไวเลยเนาะเพราะว่ามันแต่ละเซิร์ฟนะผมมันเต็มไวมากเลยนะระบบกิลก็จะมีพวกตีบอส war guild อะไรประมาณนี้ครับผม ระบบหลักๆของเกมก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามากรอก gift code กันเลยมาที่ตรงนี้ครับผม ก็มาที่ CD key ตรงนี้ครับโค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผมตรงนี้ครับผมโลโก้ X7 Game นี่กดติ๊กเข้าไปมาที่รหัสของขวัญครับ ตรงนี้เนาะก็กด รับตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นพวก gift code ต่างๆนะครับผมที่ทาง X7 Game แจกเนาะกดรับไปครับผมกดคัดลอกครับ แล้วก็ให้เรามากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยครับผมช่องที่เขียนว่า CD key ตรงนี้เนาะแล้วก็กดใส่โค้ดครับผม เราก็จะได้รับของรางวัลนะครับ ของรางวัลเราสามารถออกไปรับได้ที่ซองจดหมายนะทุกคน กดย้อนกลับออกมาครับ เห็นไหมครับซองจดหมายตรงนี้เนาะจะมีการแจ้งเตือนอยู่นะครับ กดรับเลยนะ อันนี้ผมกรอกให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเพิ่งกรอก1โค้ดนะ ให้เรากรอกโค้ดที่ x7 Game นะครับ ผมแจกให้ครบหมดทุกโค้ดเนาะแล้วก็มารับที่ซองจดหมายตรงนี้ได้นะครับทุกคน อย่าลืมกรอกให้ครบนะ จะได้รับพวกไอเทมดีๆนะครับ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันที่มากับแอป X7 Game นะครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันเนาะจะมีฟังก์ชัน Booster นะผมในการเร่งความเร็วของเกมแล้วก็เครื่องมือคลิกอัตโนมัตินะครับสำหรับฟังก์ชันแปลภาษายังไม่มีนะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็รออัปเดต เดี๋ยวเรามาดูระบบกาชาปองกันครับผม เกมนี้นะครับผมมันจะแจกเพชรแดงนะครับ เอาไว้ให้เราสุ่มตอนต้นเกมเนาะสุ่มหาตัวละครนะครับเห็นไหมครับ แจกประมาณ 140,000 เพชรนะครับผมเพชรแดงเนาะผมแนะนำให้กดสุ่มจากตู้กาชาปองได้เลยนะครับ ถ้าใครได้ตัวละครสีแดงก็เล่นยาวๆนะครับทุกคน นี่ครับเห็นไหมแล้วก็จะได้ตัวละครมาแล้วนะครับ ตู้ก็จะมี 3 ตู้นะ ตู้กาชาปองเกมนี้นะทุกคน นี่ครับได้ตัวละครมาแล้วนะ สามารถจัดทีมกับตัวละครหลักได้นะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Gods Mausoleum Martial Might จากทางค่าย X7 Game นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นเกมพรีเมียมนะครับผม จะแจกฟรีคูปองเติมเงินทุกแพ็คเติมเงินสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็แจก gift code นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ